รูปแบบข้อสอบในแบบเนี้ย for ที่เป็นตัวคู่กันอย่างเงี้ยพี่อธิบายนิดนึงในปัจจุบันไม่ได้ออกสอบแล้วออกแค่ตัวเดียวๆแล้วเพราะฉะนั้นโชคดีไปแต่ถามว่าพี่ขออนุญาตเอามาดักไว้ก่อนวิธีการแทนนะเด็กส่วนใหญ่จะมีปัญหามากเวลาแทนไอตัวบางตัวที่แบบมีตัวหนึ่งเป็น for all ตัวหนึ่งเป็น for some แต่ถ้า all all ทั้งคู่รอดกับ some some ทั้งคู่รอดนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเราภารกิจของเราคือทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นจริงนะครับเช่นตัวอย่างแรกก่อน ทำยังไงก็ได้ให้โจทย์ข้อนี้มันพัง ให้มันพังเพราะฉะนั้น for all แปลว่าต้องไล่ทุกตัวสมมุติเลขอะไรก็ได้งั้นพี่เลือก -1 กับ -1 ปรากฏว่าพี่จิวได้ว่าอะไร ตรงนี้ได้0มากกว่า0 ปะเท็จปะเท็จ
ศูนย์ เท็จ
ทันทีอย่างเงี้ยตัดทิ้งเวลาพี่เลือกทำพี่จะเลือก all all กับ some some ก่อนเพราะมันง่ายอ่ะ some แปลว่าขออย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้เป็น1กับ1 1บวก1ได้อะไร ได้2ได้2มันมากกว่าไหมเป็นจริงแต่นี่มันบอกว่าเท็จก็คือผิด
อือฮึ
นะอ่ะต่อมาความหมายตรงนี้2กับ3ตรงนี้แหละที่อันตรายเด็กบางคนไม่แม่น พี่จิวขออนุญาตยึดตามตัวหน้าหมายถึง for all x แปลว่าให้ไล่ x ทุกตัวก่อน some y แปลว่าเชื่อมทางไงก็ได้ทำให้มันเชื่อม ให้ช่วยด้านหน้าให้มันรอดพี่ใช้คำนี้ว่าช่วยด้านหน้าให้รอด ถ้าสมมุติ x ของพี่จิวได้ว่าตัวแรกนะ x ของพี่จิวได้เป็น -1 x ของพี่เป็น0 x ของพี่เป็น1อ่ะเดี๋ยว y ต้องเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาช่วยกัน ว่าได้เท่าไหร่พี่ไม่รู้พี่เว้นไว้ก่อนพี่เว้นไว้ก่อนนะ อ่ะคอมมา คอมมาเพราะฉะนั้นพี่ได้ว่าตรงนี้ -1 บวก
หนึ่ง
อะไรไม่รู้ถึงจะมากกว่าเท่ากับ0งั้นแสดงว่า y ต้องเป็นเลข1ป่ะ
อืม
ถึงจะรอดป่ะถือว่าเป็นจริงโอเคงั้นเราต้องทำอย่างเงี้ยไล่ทุกก้อนดูว่ามีตัวไหนที่มันสามารถช่วยแล้วมันแบกได้หมดทุกตัวไหมถ้ามันแบกได้ทุกตัวถือว่ารอดต่อไปถ้า x เป็น0ล่ะ ตรงนี้
y ต้องเป็นหนึ่ง
มากกว่าเท่ากับ 0ตรงนี้
หรือเป็นศูนย์ก็ได้
y ได้ว่าพี่จิ้วเป็น0แป๊บนึงนะขอใช้สีน้ำตาลก็ได้0หรือ1ก็ได้ปะ
อืม
ถูกต้องโอเคที่มาแทนตรงนี้ งั้นแปลว่ารอดต่อไปถ้า y เป็น1อันนี้ก็ -1 0 1ก็ได้ปะรอดหมด
ใช่
แสดงว่าข้อนี้มีค่าความจริงเป็นจริงหมด ทันนะโอเคแปลว่ารอดหมดถ้ารอดหมดเขาตอบเท็จก็เลยผิด
อืม
โอเคนะครับเสร็จแล้วไปดูต่องั้นจริงๆก็ตอบข้อ 3 ได้เลยทันทีอันนี้อ่ะพี่ก็ไล่ตอบได้เลยต่อมาเดี๋ยวเราไปดูต่อข้อต่อไปครับในที่นี้ถ้าสมมุติเป็นข้อ3
สาม
for some มันจะใช้รูปแบบในรูปแบบนี้แทน ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันรอดแต่ for some ในที่เนี้ยมันขึ้นด้วย some x มันขึ้นด้วย some x ในที่เนี้ยแป๊บนึงนะ มันจะต้องฟิกตัวหน้าก่อนแปลว่าคราวนี้มันจะยาก ยากหมายถึงว่าเอาเรื่องแต่ตัวใดตัวหนึ่งสมมุติอันเนี้ยมันจะไล่ได้ไม่ครบละ เพราะฉะนั้นถ้าพี่บอกว่าอันนี้ ถ้า x เป็น0น่ะ แล้วไล่ต่อ y ได้อะไรบ้าง ต้องไล่อย่างเงี้ย y ได้เป็น
หนึ่ง
-1 y ได้0 y ได้1อย่างเงี้ยครับ และพิงก็ต้องไปเช็คว่าได้เป็นไงบ้าง ปรากฏว่าก้อนแรกได้ว่าอะไรนะ อันนี้ก็ผิดแล้วปะเท็จ
อืม
ต่อไปอ่ะ เท็จ ต่อไปอ่ะ จริง แสดงว่าอย่างเงี้ย มีเท็จก้อนใดก้อนหนึ่งถือว่าพังทันที ก็ถือว่าเนี่ยเป็นเท็จแล้วถูกต้องแล้ว ก็ถือว่าตอบเท็จ โอเคครับ ข้อนี้ตอบข้อ3ครับ
โอเคค่ะ
ครับ เวลาเราไล่จากซ้ายไปขวา ถ้าเจอ for some จูข้างหน้ามันช่วยเราไม่ได้แล้ว ถ้าช่วยไม่ได้แล้ว for some แปลว่าข้างหน้าบังคับว่าต้องเลือกก่อนนะครับ โอเค